สองผัวเมียข้าวใหม่ปลามันที่เพิ่งจะอยู่ร่วมกันได้ไม่นานมากนัก ฝ่ายเมียหลังแต่งงานก็ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านของผัว เพราะว่าฝ่ายชายเหลือแม่เพียงคนเดียวเท่านั้น ก็เลยจำเป็นต้องอยู่ดูแล ซึ่งหมู่บ้านก็อยู่ห่างกันเพียงแค่สองหมู่บ้านเท่านั้น เดินทางไปมาสะดวก ครอบครัวของฝ่ายหญิงนั้นมีลูกหลานอยู่หลายคนอยู่แล้ว และที่หมู่บ้านของฝ่ายชายก็ยังมีที่ทำกินให้ทั้งคู่ได้ทำกินกันได้อย่างสบายหลายสิบไร่ เพราะว่ามีลูกชายเพียงคนเดียวว่างเว้นจากการทำไร่ทำนา ก็จะเข้าป่าไปกับเพื่อนๆเพื่อหาล่าสัตว์ในผืนป่าที่สมัยก่อนยังไม่ได้กลายเป็นเขตอนุรักษ์ ทิดมั่นกับนางรองอยู่กันได้ไม่ถึง5 เดือน นางรองก็เริ่มมีท้องอ่อนๆขึ้นมา สร้างความดีใจให้กับทั้งสองครอบครัวเป็นอย่างมาก เพราะว่านางรองเป็นลูกสาวคนโต และกำลังจะมีหลานคนแรก การเป็นอยู่ในสมัยก่อนเงินทองไม่ค่อยมีความจำเป็นมากนัก อยากได้อะไรก็แลกเปลี่ยนกันเอา เท่าที่หากันได้ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ได้หวังจะไปพึ่งโรงหมอโรงยาที่อยู่ไกลถึงในตัวเมือง หยูกยาสมุนไพรใกล้ตัวก็ยังพอหามาบรรเทาได้ ยิ่งอาหารการกินผักหญ้าก็หาเอาได้ง่ายๆ สัตว์เลี้ยงที่มีกันอยู่ทุกครัวเรือน ก็สามารถนำเอาไปแลกเปลี่ยนกันได้เผื่ออยากกินอะไรขึ้นมา หรือไม่ก็เข้าไปล่าเอาในป่ามาแบ่งปันกันกิน ใครมีอะไรก็แบ่งๆกันไป ไม่มีมูลค่าเป็นเงินเป็นทอง หากคราวหน้าคราวหลังใครได้อะไรมา ก็จะนำเอามาแบ่งปันกันคืนบ้าง เป็นวิถีชีวิตเรียบๆง่ายๆ ไม่มีใครเอารัดเอาเปรียบใคร ทิดมั่นกับเพื่อนๆ ชอบพากันเข้าป่าล่าสัตว์ มาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มแรกรุ่น พอมีครอบครัวมีเมีย นางรองก็จะเป็นคนเอาเนื้อสัตว์ที่ล่ามาได้ ไปแบ่งปันพี่ๆน้องๆและชาวบ้าน ที่ส่วนใหญ่ก็จะได้พืชผักฟักแฟง ติดไม้ติดมือกลับมาเป็นของแลกเปลี่ยน นางรองเป็นคนขยันขันแข็งหากินเก่ง แม้จะเริ่มท้องอ่อนๆ ก็ยังชอบไปหาซ้อนเอากุ้งเอาหอยปูปลาที่อยู่ในลำห้วยใหญ่ท้ายหมู่บ้าน ใกล้กับทางเข้าป่า ช่วงที่ว่างเว้นจากการทำไร่ทำนาไม่เคยหยุดหย่อน และเป็นช่วงที่ทิดมั่นเอง ก็มีเวลาเข้าไปล่าสัตว์ได้บ่อยขึ้น และยังได้เอาเนื้อสดเนื้อแห้งไปฝากพ่อตาแม่ยายอยู่บ่อยๆ ช่วงเวลาแห่งความสุข มักจะอยู่กับคนได้ไม่นานมากนัก แม้ว่าคนผู้นั้นจะเป็นคนที่คิดดีทำดีก็ตาม หรือมันอาจจะเป็นผลที่เกิดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมามาก แต่นั่นมันเป็นวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของผู้คนในสมัยก่อน มาตั้งแต่บรรพบุรุษที่ต้องฆ่าเพื่อกิน อยู่ก็เพื่อให้มีชีวิตรอด ไม่ให้เบียดเบียนใครมากนัก ล่าเท่าที่จำเป็นจะล่าได้ และแบ่งปันในส่วนที่เกินไป ไม่มีส่วนไหนที่ต้องทิ้งให้เสียประโยชน์ แต่มันอาจจะเป็นวัฏจักรของสิ่งมีชีวิต อีกฝ่ายโดนล่าอีกฝ่ายก็เป็นฝ่ายล่าได้เช่นกัน ช่วงสายๆของวันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ไม่ต่างอะไรกันกับทุกๆวัน ที่ทิดมั่นเคยเข้าไปล่าสัตว์ ไม่มีลางสังหรณ์ ไม่มีเหตุอะไรร้องทักตักเตือน สะพายปืนยาวคู่ใจกับย่ามใส่กระสุนปืนและข้าวห่อ เดินออกไปท้ายหมู่บ้านพร้อมกับนางรองผู้เป็นเมียที่ชอบเดินตามไปส่งเป็นประจำทุกครั้งก่อนที่จะแยกกันที่ลำห้วยใหญ่นางรองก็จะแยกไปหาซ้อนกุ้งจับปูจับปลาตามที่ตนเองนั้นเคยทำเป็นประจำส่วนทิดมั่นกับทิดแก้วก็จะนัดหมายกันที่ริมห้วยเป็นปกติก่อนที่จะพากันเดินเท้าออกไปจากลำห้วยทิดมั่นก็ยังหันมาร้องบอกให้นางรองรีบกลับไม่ต้องอยู่สายมากจะได้มีเวลาพักผ่อนเดี๋ยวจะหน้ามืดเป็นลมเป็นแล้งไป ด้วยความเป็นห่วงเพราะกลัวว่าลูกในท้องจะเป็นอะไรไปด้วย แล้วก็เดินตามทิดแก้วจากลำห้วยไปไม่ถึงกิโลก็ถึงแนวป่าที่ชาวบ้านชอบไปหาเห็ดหาหน่อไม้กันรวมทั้งชอบไปวางกับดักสัตว์เล็กๆที่หากินกันอยู่ได้ง่ายๆตลอดแนวชายป่าช่วงที่เดินเท้ากันเข้าไปป่ากลับดูเงียบสงบแปลกๆไม่มีเสียงนกเสียงสัตว์ร้องให้ได้ยินปกติทุกครั้งแม้จะเข้าป่าไปไม่ลึกมากนักก็จะได้ยินเสียงนกการ้องกันระงมไปหมดแต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้นึกแปลกใจอะไรพอเลยเข้าไปเพียงกิโลกว่าๆก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมทั้งเสียงนกเสียงลิงค่างร้องเล่นกันสนุกสนานเสียงดังลั่นไปหมดเดินลึกเข้าไปค่อนวันกว่าจะถึงที่หมายที่ทั้งคู่นั้นเคยมัดห้างกันอยู่เป็นประจำแถบๆที่มีสัตว์ใหญ่ๆอย่างพวกหมูป่าเก้งกวางหากินอยู่สัตว์ป่าพวกนี้กลัวคนจะไม่ค่อยออกไปที่ชายป่าให้เห็นมากนักต้องเข้าไปดักยิงเอากลางป่าถึงจะได้กินมัน แต่ว่าพรานส่วนใหญ่จะไม่ฆ่าสัตว์ที่มีท้องหรือว่าสัตว์ป่าที่ยังไม่โตเต็มวัย ทิดแก้วกับทิดมั่นก็เช่นเดียวกันเที่ยงคืนกว่าก็เลือกยิงเอากวางป่าได้ตัวหนึ่งเพราะตั้งใจจะเอาเขากวางก่อนไปให้หมอยาในหมู่บ้านช่วยปรุงเป็นยาบำรุงให้เมียที่กำลังท้องอ่อนๆได้กินก็บังเอิญว่ามาเจอเขาพอดีรุ่งเช้าของวันใหม่ก็ได้รีบช่วยกันหามเอากวางตัวนั้นออกมา กว่าจะมาถึงชายป่าก็ช่วงบ่ายสภาพก็ไม่ต่างอะไรกับตอนที่เข้าไปก็คือเงียบสนิทพิกลพิกล ตั้งแต่ชายป่าไปจนถึงลำห้วยไม่เห็นมีชาวบ้านเข้ามาหาของป่าหรือว่าเก็บผักเก็บหญ้าเหมือนเคยพอเดินเข้าไปใกล้ลำห้วยก็มองเห็นนางรองยืนหันหลังอยู่ไกลๆนั่งเหม่อลอยมองเข้าไปที่ลำห้วยทั้งคู่ก็แปลกใจเพราะไม่เคยคิดว่านางรองจะมาทำอะไรอยู่ช่วงบ่ายๆแบบนี้เพราะปกติมันน่าจะเป็นเวลาที่จะต้องอยู่ที่เรือนที่ชานเสียมากกว่าพอทิดแก้วกับทิดมั่นยิ่งเดินเข้าไปใกล้สายลมที่กำลังพัดเอื่อยๆอยู่จู่ๆก็พัดโชยเอากลิ่นสาบสางโชยเข้ามาแตะจมูกของทั้งคู่โดยไม่รู้ว่ากลิ่นสาบสางนั่นมันลอยมาจากที่ไหนทิดมั่นบอกกับทิดแก้วให้วางกวางเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะเข้าไปแกล้งนางรองสักหน่อยพอวางกวางลงทิดมั่นก็ย่องเข้าไปหานางรองผู้เป็นเมียพอเข้าไปใกล้ก็เหมือนว่านางรองจะรู้ตัวจึงได้หันกลับมายิ้มให้ พอเห็นว่ามีทิดแก้วยืนถือปืนจ้องอยู่ทางด้านหลังเพราะทิดแก้วรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆไม่เหมือนปกติทั่วๆไป นางรองก็ทำท่าทางถมึงตาใส่เหมือนไม่พอใจทิดแก้วรีบร้องบอกให้ทิดมั่นรีบถอยออกมาเพราะผิดสังเกตทิดมั่นก็เลยหันขวับกลับมาทำท่างงๆกับคำพูดของทิดแก้วจังหวะที่นางรองพุ่งเข้าหาตัวพอดีด้วยความรวดเร็ว แต่ร่างที่พุ่งเข้ามาหาทิดมั่นนั่นมันไม่ใช่ร่างนางรองคนเดิมที่เห็นหากแต่ว่ามันเป็นเสือมันพุ่งเข้ามาขย่ำเข้าที่ลำคอของทิดมั่นแบบไม่รู้ตัวคมเขี้ยวอันแหลมคมกัดกระชากเข้าที่ลำคอแทบขาด ทิดมั่นไม่ทันได้ร้องได้ดิ้นรนแม้แต่น้อย ร่างก็ทรุดหวบลงไปกับพื้น ตัวสั่นละลิกเพียงครู่เดียวก็ขาดใจตายสนิททิดแก้วกว่าจะคิดยิงปืนออกไปได้ก็เกือบถูกเสือสมิงนั่นพุ่งเข้ามาขย่ำตายแต่กระสุนก็พุ่งออกไปสวนกับที่มันพุ่งเข้ามาซะก่อนเจาะเข้ากลางหน้าผากทะลุออกท้ายทอยล่วงพลอยลงไปกับพื้นนอนดิ้นตัวสั่นละลิกไม่ต่างกันกับทิดแก้วที่ถูกมันขย่ำตายไม่รู้ว่าทำไมเสือตัวนี้มันถึงได้กลายมาเป็นนางรองได้ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกที่มาเห็นเพื่อนรักถูกฆ่าตายไปต่อหน้าต่อตาทิ้งกวางหามเอาร่างของทิดมั่นกลับเข้าหมู่บ้านอย่างทุลักทุเลแหกปากร้องลั่นให้ชาวบ้านมาช่วยเมื่อไปถึงก็พบว่ามีชาวบ้านเหมือนจะรออยู่ก่อนแล้ววิ่งเข้ามาช่วยกันหามเอาร่างทิดมั่นเข้าไปวางเคียงข้างอยู่กับอีกร่างที่ถูกห่อวางเอาไว้บนแคร่ใต้ต้นมะขามก็ยิ่งทำให้ทิดแก้วยิ่งใจหายเข้าไปอีกเหมือนไม่ต้องบอกว่าร่างที่ถูกห่อเอาไว้นั่นเป็นนางรองชาวบ้านต่างพากันเงียบกริบเพราะไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเรื่องซ้ำซ้อนขึ้นมาด้วยความกลัวเสือก็เลยไม่มีใครไปดักรอเพื่อบอกข่าวกลับกลายเป็นว่าทิดมั่นมาถูกฆ่าตายไปอีกคนพรานอีกสองคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันก็ดันเข้าป่าไปพร้อมกันซะอีกตั้งแต่เมื่อวานและกลับออกมาจนเกือบจะค่ำถึงได้รู้ข่าวหลังเสร็จสิ้นงานศพของทั้งสองคนไปด้วยความโศกเศร้าของทั้งสองครอบครัว ทิดแก้วก็ยังคงดูแลแม่ของทิดมั่นต่อไปอีกเป็นอย่างดีเพราะว่าทั้งคู่นั้นโตมาจนเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกันเลยทีเดียวและพ่อแม่ของทั้งคู่ต่างก็คิดว่าทั้งทิดมั่นและทิดแก้วต่างก็เป็นลูกของตนเช่นเดียวกันเรื่องที่ทิดแก้วกับทิดมั่นออกมาจากป่าและมาเจอกับนางรองเข้าก่อนที่จะกลายเป็นเสือสมิงและทิดมั่นถูกเสือขย่ำตายทิดแก้วจึงได้มาเล่าให้ชาวบ้านฟังในภายหลังเพราะปกติแล้วสำหรับพรานมืออาชีพยิ่งทิดแก้วกับทิดมั่นที่เป็นพรานมานานตั้งแต่สมัยหนุ่มแรกรุ่นไม่มีทางที่จะพลาดท่าถูกเสือฆ่าตายเอาได้ง่ายๆแรกๆชาวบ้านฟังก็ไม่ค่อยมีคนเชื่อมากนักแต่พอคิดพิจารณาถึงความเป็นไปได้จนหลังๆมามีพรานอีกสองคนที่อยู่ในหมู่บ้านก็เคยพบเจอกับเหตุการณ์เช่นเดียวกันมาแล้วกลางป่าแต่ว่าทั้งคู่นั้นสามารถเอาตัวรอดมาได้แต่ไม่สามารถจะฆ่าเสือสมิงตัวนั้นให้ตายได้ทำให้มันรอดตายจนออกจากป่ามาฆ่านางรองแล้วก็ทิดมั่นจนตายในที่สุดส่วนลำห้วยใหญ่ที่อยู่ท้ายหมู่บ้านก่อนเข้าป่านั้นชาวบ้านก็มักจะเรียกกันติดปากอยู่เสมอๆว่าห้วยนางรองมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา